กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ johnny x ครับทุกคนวันนี้ผมเรามาเล่นเกม Toy Story 3 นะครับผม
คือเรากลับมาย้อนวัยเด็กซะหน่อยนะ
Hurry, guys! Bonnie's back from daycare!
เฮ้ย
Okay, places, everyone.
มีเจ้านายกำลังมา
Us!
พวกเราเก็บพร้อม มาแล้วครับผม Toy Story 3 โอเค เดี๋ยวเรามาดูสิ่งรอบๆข้างก่อนนะ นี่ อันนี้คือสิ่งรอบๆข้างนะทุกคน มีเจ้าหมู แล้วก็กล่องของขวัญ นี่ครับผมมีทีวีด้วยนะ มา เอามาเริ่มเกมกันก่อนเลยมา มาแล้วครับผมเข้าไปในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อย นี่ เฮ้ยเสียงไม่ซ่าเด็กเสียงไม่ซ่านะ นี่ครับผม
Quick, Woody, you've got to stop
เราต้องรีบไปช่วยเด็กคนนั้น คือรถไฟกำลังจะตกรางแล้วทุกคน เราต้องขับเราต้องไปช่วย มีสะดุดนิดหน่อย เอ้ย โอเค โอเค แล้วขึ้นนี่ เก็บของ นี่ไปครับผม ขึ้นไป กระโดด X นะ โอ้มีหมู โอเค เรามาดูดิในนี้มีอะไรเอ้ย เกาะได้ไหมโอ้โหเกือบ โอ้โหเริ่มใหม่เลยเหรอ อย่าพลาดสักครั้งนึงนะทุกคนเริ่มใหม่เลยนะพลาดอ่ะ ไปสิว่าอย่าพลาดไอ้หนุ่ม เฮ้ยตรงนี้ โอเคไม่มีอะไร โอ้ โอเค ขึ้น โอ้ยมีรถมา โอเคสวย โอเค เรามาพังตรงนี้ก่อนนะว่ามันมีอะไรหรือเปล่า มาครับผม โอเคไม่มีอะไรแล้วมั้งเฮ้ยนั่นล่วงอีกแล้ว เฮ้ย สวยอยู่ เฮ้ยโอ้มันยากอะทุกคน เฮ้ย กดผิดทุกคนต้องไปเริ่มต้นใหม่ กู กว่าจะได้แต่ละด่านโคตรยากเลย ไอ้ มันกระโดดสองครั้งเหรอโดดโดด โอเคขึ้นได้ โดดโดดโอเคสวย โอเคไม่มีอะไรนะ โอ้ โอเค ดูที่มีอะไรไหมในนี้ไม่มีอะไร กระโดดเกาะทุกคน ไป ไป เฮ้ยโอ้โหโดนผิดนะ แต่ละอย่าง ผมนึกว่าเกมนี้มันจะง่ายมันยากพอสมควรนะเนี่ย ยับพอควร ยับพอควร โอเค โอเค เก็บก่อนนะเก็บก่อนนะ สวย อ๋อให้โดดเกาะขึ้นไหม โอ้โห เอาแล้วลงไงอะ เฮ้ย โอเค Come on baby เอาไงดีทุกคน มันยากกว่าเอ้ยแต่ได้อยู่ โอเคก็ตัวโอนะเป็นปล่อยนะ โอเค โอเค เราต้องค่อยๆไป อันนี้เอ้ย เราต้องค่อยๆไปนะทุกคนใจเย็นนี่แหละ นี่แหละคืออนาคตของเรา โอ้ เออ เอ้ยโอ้โห อีกแล้วเหรอ ค่อยๆไปนะตรงนี้ต้องระวังหน่อยตรงนี้ต้องระวังหน่อยไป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  โอ้วัดเลย สวย ไป story ไปดิครับมาดิครับเนี่ยมาครับผม ยังไปได้จอนยังไปได้อยู่เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอเค โอ้ โอเคสวย เอ้ย อะไรครับเนี่ยโอ้โห เอ้ยไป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  โอ้โหพระเจ้าจ้า ยังมาได้อยู่จอนยังมาได้อยู่ ผมว่าทุกคนน่าจะเคยดู Toy Story กันแล้วนะ โอเค โอเคสวย ต้องค่อยๆไปนะต้องระมัดระวังหน่อยมันเป็นทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่โอ้โห ไปเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ด่านนี้จะมีอะไร โอเคทุกคน โอ้ มันยากอะทุกคน โอ้ มันยากเกินไปหรือเปล่าวะ เฮ้ย โอเคสวย เอ้ยไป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 โอ้โหหน้าแหก โอเค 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 สวย ต้องค่อยๆไปใจมันต้องนิ่ง โอเค สวย โอ้โห เราต้องมาปีนตรงนี้ก่อน อะไรมันไหลซับไหลซ้อนขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ย หลบนะทุกคนหลบ ไปดิครับ เนี่ยเป็นไงอะท่าโหนใต้สไตล์ลิง โอ้ยควายโอ้ มันยากเอา ยากเอาเรื่อง ยากเอาเรื่อง ไอ้ปิด ไปดิอะไรสวย ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้มันโดนไฟ ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมเป็นอย่างนี้ Toy Story เธอทำกับเราอย่างนี้ไม่ได้นะ Toy Story เธอทำกับเราอย่างนี้ไม่ได้นะ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้ไฟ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 โอ้โหหัวใจแทบหายหัวใจแทบละลายเนี่ยเป็นไงครับอย่างเฟี้ยวโอ้โห โอ้โห โอ้ โหอย่าบอกนะต้องไปปีนอีกอ่ะอุ้ยใจแทบหาย เฮ้ยไม่ได้ปีนอีก ไม่ปีนอีกก็ดีแล้ว ครับผมไปต่อ ไป โดดโดด โอ้ไม่ได้ไม่ถึง โอ้ มันยากพอสมควรนะทุกคน ให้บอกว่าง่ายนี่ผมเสียค่าใจ เนี่ยเสียค่าใจ โอเคสวย เหมือนเราจะต้องกระโดดเข้าขึ้นกระโดดเกาะอันนี้ โอเค กลับมาไหน โอเคสวย โอ้ ใจเย็นดีครับ ใจเย็นหน่อยโอ้โหเนี่ยครับผมมีอะไรจุกๆมาด้วยนะ จอดมันไม่เคยหวั่นอ่ะจอดไม่เคยหวั่น โอ้ยโอ้ ล่วงอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย โอเค โอเค สวย โอ้โห โอ้ย โอเคครบแล้วทุกคน โอ้ ผมต้องเกาะไอ้อันนี้ขึ้นไปนะ
Just need to reach the next car.
ผมมาช่วยผมนี่ครับผมเกาะต้องเกาะรถคันนี้ขึ้นไปแล้วก็ โอเคสวย กดโอครับผมเพื่อในการงัด อิชโอ้โห Toy Story นี่แม่งมันช้างโหดจริงๆแล้วด้วยโอ้โหไม่ได้ดูทางง่วงไม่ดูทางไง อันไฟ sorry แต่ก็มาอย่างดีครับ เกิดอะไรขึ้น โอ้ย โอ้ยโดดไอ้ โดด โหใจหายเหมือนกัน โอเคสวยสวยโหวิ่งตรงๆดิ่งๆอย่างนี้ ยังคิวว้ายทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะครับ เฮ้ยมันก็ไม่ใช่ป่าวะมันก็ไม่ใช่ป่าวะโดดดิ โดดโดดโดด โอเคโอเค โอเค ถึงแล้วโอ้ยถึงยอด
Playtime with Andy was always so exciting.
สุดท้ายก็ต้องให้เราช่วยอยู่ดีใช่ไหมเนี่ยนี่
Now that we live here with Bonnie, I can look at my drawings to help me remember everything that's
อันนี้มันก็คือแบบเป็นพวกนิทานนะ นี่ครับผมด่านต่อไปของเรา โอเคทุกคนวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งนะผมเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปกันนะ แต่ EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน บ๊ายบายครับ